ไปอยู่ร้านเสริมสวยเอาลูกอ่อนไปด้วย ไปอยู่ในที่นี้ก็คือไม่ได้ค่าแรงนะคะ ไปขอฝึกงาน เขาก็จะให้เราบ้างอาทิตย์หนึ่งสองร้อยสามร้อยทำให้เขาทุกอย่างงานบ้านทำให้เขาหมดขอให้ได้อาชีพได้ความรู้มาเอาลูกไปด้วยทุกที่อะค่ะ เป็นช่างแม่ลูกอ่อนนะ ชื่อแอนนี่ค่ะ ชื่อร้าน ดูดีซาลอนค่ะ พระรามสองซอยสี่สิบสาม เด็กๆเนี่ยพี่อะเป็นคนจังหวัดสกลนครนะคะ มากรุงเทพตอนอายุประมาณสิบห้าแรกๆก็มาทำงานโรงงานโรงงานทอผ้าค่าแรงก็ไม่กี่สิบบาท จุดเปลี่ยนของการมาทำผมก็คือชีวิตโรงงาน มันจะอยู่ในคนกลุ่มเยอะ ไม่ชอบเราโดยไม่มีเหตุผล เราก็รู้สึกอึดอัด เราก็เลยอยากไปเรียนทำผม ซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีเรียนบ้างแล้ว ก็คือจะไปเรียนอยู่กับร้าน เข้ากะกลางคืน ก็จะไปเรียนช่วงกลางวันอยู่กับร้านเสริมสวย ชีวิตพี่ไม่เคยผ่านโรงเรียนใหญ่ๆนะคะ โรงเรียนดังๆไม่เคยเลย ก็ไปเรียนวันอาทิตย์ก็จะเอาอุปกรณ์ใส่กระเป๋าไปเรียนที่สวนลุม นั่งรถเมล์ไปนะคะ ไม่ได้สบายนะ อุปกรณ์ก็ต้องซื้อเอง เพราะก่อนหน้านี้พี่สาวพี่เขาก็ไปเรียนตัดเย็บเสื้อผ้าที่นั่น แล้วเขาเห็นว่าเราเป็นคนรักสวยรักงาม พี่ไม่ได้อยากทำอาชีพเสริมสวย พี่อยากค้าขาย แต่พี่สาวมองว่าค้าขายมันก็จะเหนื่อยมาก เขาก็เลยให้เราอะเบนเข็มมาที่ทำผม เราก็ไปเรียนตามใจพี่สาวไปงั้นแหละ ยังไม่มีเป้าหมายชีวิตเนาะ อายุยังน้อยเนาะ ตอนนั้นอายุสิบห้าเอง ก็ได้ประสบการณ์อย่างหนึ่ง แล้วก็ทิ้งช่วงไปพักหนึ่งก็ไม่ได้ไปเรียน แล้วพอมีครอบครัวมีอะไรเงี้ย เราก็ทำงานโรงงานโรงดอกไม้ ก็คือประสบปัญหาไม่ถูกกับเพื่อนร่วมงาน เราก็เลยไปอยู่ร้านเสริมสวย ไปอยู่โดยเอาลูกอ่อนไปด้วย ไปอยู่ในที่นี้ก็คือไม่ได้ค่าแรงนะคะ ไปขอฝึกงาน เขาก็จะให้เราบ้างอาทิตย์หนึ่งสองร้อยสามร้อย เราก็จะทำให้เขาทุกอย่างงานบ้านทำให้เขาหมดขอให้ได้อาชีพได้ความรู้มา ก็เรียนอยู่กับเขาได้ประมาณสองปี แล้วทีนี้ก็มีคนชวนไปเป็นผู้ช่วยเป็นลูกมือเขาก็ไปก็เริ่มไปแล้วก็ได้ค่าแรงขึ้น เอาลูกไปด้วยทุกที่อะค่ะ เป็นช่างแม่ลูกอ่อนนะ แล้วก็พอเป็นสักพักก็ยังไม่เก่งหรอกแต่ด้วยความมั่นใจตัวเอง ก็อยากเปิดร้าน เปิดห้าเดือนเองมั้งพีคสุดร้านที่สองพี่เปิดสามวันล่มไม่เป็นท่าเนื่องด้วยประสบการณ์ไม่มีนะคะ ดูทำเลไม่เป็น อ่ะ คุยกับลูกค้าไม่เป็น ตีราคาไม่เป็น คิดยังไงเอาเลยโดยที่ไม่ได้ประเมินว่าลูกค้าสู้ราคาได้ไหมอะไรได้ไหมฝีมือตัวเองถึงไหมคือมันหลายอย่างต้องประกอบนะ ร้านที่สองสามวัน พี่ก็ปิด พี่ก็ไปเป็นลูกจ้างเขาอันเนี้ยลูกจ้างในระยะยาวหลายปีหลายปี คือมันได้ประสบการณ์นะ อยากจะบอกว่าทุกคนที่อยากจะเปิดร้านเสริมสวย ไม่ใช่คุณไปเรียนโรงเรียนดังๆ จะบอกนะประสบการณ์ปีสองปีนี่ อนุบาลมาก จริงๆ มันสู้ชีวิตจริงไม่ได้ เพราะพี่เคยเจอเด็กที่มาทำผมกับพี่ พี่ให้ทำให้ดูนะ เขาบอกมาขออาชีพพี่นะ เขาเรียนมาปีนึงเชื่อไหมตัดผมแบ่งสิบสองพ่อช่อให้พี่ ซึ่งพี่ไม่ทำแบบนั้นแล้วไง พี่บอกเป้าหมายเดียวกันแต่การเดินทางไม่เหมือนกัน เปลี่ยนใหม่หมด พี่เลยมองว่าการเรียนโรงเรียนน่ะ ถ้าคุณพอมีประสบการณ์ คุณค่อยไปเรียนโรงเรียนเพื่อเสริมเอาอย่างใดอย่างหนึ่งให้มันแม่น เราก็ไปเป็นลูกจ้างเขา ก็จากช่างธรรมดาก็กลายเป็นช่างใหญ่ให้เขา แล้วเราก็มั่นใจว่าอย่างตรงเนี้ยเราเป็นช่างใหญ่ให้เขาปีหนึ่ง เรามั่นใจว่าอ่ะเราอยู่ได้ลูกค้าทุกคนติดเรา เพราะเราคือช่างเจ้าของเขาไม่ได้ทำเอง สามแสนห้านี่เราก็ใช้หนี้หมด แล้วหลังจากนั้นก็ทำมาตลอด ก็พยายามถ่ายทอดให้ลูกสาวด้วย อาชีพนะคะ ถ่ายทอดโชคดีที่ว่าลูกสาวเอาด้วย สมัยก่อนนะ เริ่มเข้าวงการทำผมมา สามสิบ กว่าปี แรกๆเหรอ พี่ก็เราเปิดไม่ใหญ่ไงคะ เราหาทำเลเช่าถูกๆ เช่าสักหลักพัน เตียงสักหนึ่งเตียง เก้าอี้สองตัว ก็งบก็หลักหมื่นนะ ค่าเงินมันต่างกันเนาะสมัยเนี้ย แต่ร้านที่พี่อยู่ทุกวันเนี้ยที่พี่เซ้งเข้ามาก็มาได้ด้วยบังเอิญเหมือนกัน จริงๆเขาพยายามจะดึงเรามาเป็นช่างแต่ที่แรกอยู่แล้ว เพราะว่าเขาไปไปทำผมกับเราแล้วชอบฝีมือเราชอบอัธยาศัยเราก็ขาดช่างเขาก็ให้เรา เราก็ทำอยู่ปีหนึ่ง เขาก็บอกเซ้งเรา ซึ่งเรามองว่าเราอยู่ได้ เพราะว่ามันดูยอดดูค่าเช่า ซึ่งค่าเช่าก็หมื่นเนาะ ตอนนี้หมื่นเมื่อยี่สิบปี ตรงนี้พี่อยู่มายี่สิบกว่าปีนะ มันก็ถือว่าหนักอยู่ เซ้งมาสามแสนห้าตอนนั้นนะ ถ้าร้านที่มีลูกค้าอยู่แล้ว เราสามารถดึงลูกค้าให้อยู่กับเราได้ไหม แล้วถ้าเราเซ้งไปแต่ช่างเดิมเขาฝีมือมาก แต่เราฝีมือไม่ได้ ลูกค้าก็ไม่ติดนะคะ ลูกค้าก็จะไป จริงๆการสร้างบุคลิกก็สำคัญ มันจะสร้างความมั่นใจให้ลูกค้า อย่าลืมว่าลูกค้าเข้าร้านครั้งแรก ไม่ได้มองที่ร้านอย่างเดียวนะ เขามองช่างนะ เพราะถามพี่ถามหลายๆคนแล้วหนึ่ง ช่างตรงสเปคเขาเปล่าสเปคก็คือรสนิยม กลิ่นก็อย่าให้มี ไม่ว่าจะกลิ่นปาก กลิ่นจักระแล้ กลิ่นอะไรก็ช่าง ควรดูแลตัวเองตลอด เพราะเราใกล้ชิดลูกค้าตลอด และความสะอาดร้านนะคะ ก็สำคัญ ลูกค้าคนนี้ต้องคุยแบบไหน จริตแบบไหนก็ชอบ เรา เรา เราต้องรู้ลูกค้าด้วย จุดเด่นของร้านของพี่ก็คือ การซอยของพี่ พี่จะไม่ใช้ใบมีดซอยเลย และพี่จะตัดผมให้ลูกค้าก็ทำให้เขาไปดูแลเอง ให้เขาดูแลได้ และก็ไม่ต่างจากที่เราทำให้เท่าไหร่ พยายามตัดยังไงก็ได้ เพราะพี่ตัดเสร็จแล้วพี่จะเป่าให้ลูกค้าดูว่าถ้าเขาไปเป่าเองจะได้ประมาณนี้นะ ถ้าชี้ก็ประมาณนี้ ไม่ใช่ว่าพี่ตัดเสร็จพี่ไดไดกบ และพี่ตัดน่ะ พี่จะตัดให้สองรอบ พี่ตัดตอนเปียกเสร็จ พี่ไดเสร็จ พี่ตัดตอนแห้งอีกทีหนึ่งอ่า เราจะมีการเช็คผมอีกรอบหนึ่ง หลังจากที่ฟังประสบการณ์พี่แอนแล้วเนาะ พี่แอนก็จะฝากร้านนะคะ มีสองสาขานะคะ ชื่อร้านดูดีซาลอนทั้งคู่เลยนะคะ ระหว่างแม่กับลูกเนี่ยทำกับใครก็ได้ค่ะ ฝีมือเหมือนกัน ลูกนี่ก็ประสบการณ์ ยี่สิบ กว่าปี เพราะว่าแม่กระเตงไปทำผม ตั้งแต่อายุสองขวบ ซึมซับได้หมดค่ะ อยากเจอแม่ก็โทรนัดแม่ อยากเจอลูกก็โทรนัดลูก รับรองว่าประทับใจนะคะ ทั้งบริการความเป็นกันเองและราคาไม่แพงค่ะ การันตีฝีมือ ถ้าทำแล้วไม่โอเคไม่พอใจมาแก้ไขให้ค่ะ